เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ อีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของการขึ้นทะเบียน GI กล้วยหอมทองหนองบัวแดงนะครับพูดคุยกับคุณกนิษฐา กังสวนิชรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ กระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกัน เป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM และก็รุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS ด้วยนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดี ช่องทางละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีก1ช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมในงานมหกรรมการเงิน Money Expo 2023 ซึ่งเป็นการจัดขึ้นครั้งที่ 23 แล้วนะครับโดยนำเอา ผลิตภัณฑ์ทางการเงินอย่างเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 ซึ่งจะเป็นเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยแบบ Step Up นะครับสูงสุดจะอยู่ที่อัตราร้อยละ 16.99 ต่อปี ส่วนการเปิดบัญชี หรือว่าการฝากขั้นต่ำนะครับต้องฝากตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้เข้าร่วมในงานมหกรรมการเงิน Money Expo 2023 ซึ่งเป็นการจัดขึ้นครั้งที่ 23 แล้วนะครับโดยได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินไปเข้าร่วมในการจัดแสดงดังกล่าวโดยเฉพาะเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 นะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดนี่จะอยู่ที่ร้อยละ 16.99 ต่อปีนะครับส่วนการเปิดบัญชี ขั้นต่ำนั้นนะครับต้องเปิดที่ขั้นต่ำ 10,000 บาทนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 นะครับซึ่งธนาคารออมสินได้นำเข้าร่วมในงานมหกรรม Money Expo หรือว่ามหกรรมการเงินครั้งที่ 23 เนี่ยนะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนี้จะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ 16.99 คำถามคือการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆจากท่านผู้ฟังครับมาฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับ งาน Money Expo 2023 ครั้งที่ 23 ที่จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในงานมหกรรมการเงินดังกล่าวด้วยนะครับโดยนำเอาแนวคิดที่ว่า GSB Journey to the Green Frontier หรือว่าธนาคารออมสินบนเส้นทางสู่โลกแห่งการเงินสีเขียวเข้าร่วมในมหกรรมการเงินดังกล่าวนะครับ โดยธนาคารได้เตรียมผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลากหลายประเภท และก็โปรโมชั่นสำหรับลูกค้าและผู้ที่เข้าชมเฉพาะงานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ111นะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการฝากนาน111วันอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ 16.99 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ 4.23 ต่อปีส่วนการเปิดบัญชีนั้นต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทขึ้นไปนะครับไม่เกิน 500,000 บาท ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะจองสิทธิ์ในการฝากเงินได้โดยจองผ่านภายในงานเท่านั้นนะครับ มีจำนวนจำกัดเพียงวันละ200สิทธิ์เท่านั้นแล้วก็สิทธิ์ละ1บัญชีนะครับนอกจากนี้ครับ ยังมีแคมเปญพิเศษสำหรับสลากออมสิน2ปีนะครับโดยการเพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1นะครับอีก30ล้านบาท แล้วก็เปิดรับฝากทั้งแบบใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลหน่วยละ100บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อฝากครบ2ปีก็จะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละ30สตางค์ด้วยนะครับ เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมจนถึง วันที่30มิถุนายน2566นี้นะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมขอแจ้งการปิดการจราจรและเบี่ยงช่องทางการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับบนทางพิเศษเฉลิมมหานคร บริเวณสะพานพระราม 9 ฝั่งขาเข้าและขาออกกรุงเทพมหานครในโครงการ ทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่3นะครับเพื่อติดตั้งคานขวาง ของโครงการโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับจนถึงเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 30 พฤศจิกายนโดยการทางพิเศษได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนก่อนจะถึงพื้นที่ดำเนินการแล้วก็ติดตั้งไฟสัญญาณต่างๆเพื่อให้ผู้ใช้ทางเนี่ย ได้ทราบรวมถึงมีการจัดเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้ทางแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ธนาคารออมสินครับได้นำเสนอ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินและก็โปรโมชั่นพิเศษเข้าร่วมในงาน มหกรรมการเงิน Money Expo 2023 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 23 นะครับที่ Impact เมืองทองธานี เช่นสินเชื่อเคหะครับ โปรโมชั่นพิเศษคืออัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0เป็นเวลานาน 4 เดือนด้วยกันเฉลี่ย 3 ปีเนี่ยจะเท่ากับร้อยละ 3.39 ต่อปีนะครับ การชำระคืนนั้นเป็นการชำระขั้นต่ำคือ เงินต้น 1 ล้านบาท ชำระเพียงแค่เดือนละ 3,555 บาทเป็นระยะเวลานาน 6 เดือนนะครับ นอกจากนี้ครับธนาคารยังจะไม่คิดค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาและก็ค่าบริการสินเชื่อด้วยนะครับ ผู้ที่สนใจก็ต้องลงทะเบียนจองสิทธิ์ล่วงหน้าก่อนระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ นอกจากนี้ครับยังมีสินเชื่อที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นสินเชื่อ GSB Green Home Loan แล้วก็สินเชื่อ GSB Go Green โดยธนาคารได้จัดทำแคมเปญเพื่อสนับสนุนการขับเคลื่อนกลุ่มธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยออกผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า GSB Green Beach อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.995 ต่อปีนะครับเป็นแบบคงที่ในช่วง 2 ปีแรก มีระยะเวลาการชำระคืนนาน 10 ปีด้วยกันไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อนะครับก็พบกันได้ครับที่บูธของธนาคารออมสินนะครับ นายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power จำกัดมหาชนนะครับได้เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในไตรมาสแรกของปี 2566 นะครับว่ายังมีรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องครับโดยบริษัทแล้วก็ บริษัทย่อยมีรายได้รวมทั้งสิ้น 2,686 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้น 143 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 5.6 นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่มีรายได้ 2,543 ล้านบาทนะครับ สำหรับรายได้ในช่วงไตรมาส 1/2566 เนี่ยจะมีปัจจัยบวกมาจากการขาย ไฟฟ้าและก็ไอน้ำของโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชั่นที่มี จำนวนเพิ่มขึ้น161 ล้านบาทหรือว่าร้อยละ 9.8 นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วขณะที่รายได้จากการขายไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังน้ำน้ำงึม 2 ได้ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเล็กน้อย อย่างไรก็ตามเนี่ยบริษัทมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 2,324 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้น เป็นจำนวน 121 ล้านบาทหรือว่าร้อยละ 5.5 สำหรับฐานะทางการเงินยังคงแข็งแกร่งนะครับมีหนี้สินรวมลดลง ร้อยละ 3.0 จากสิ้นปี 2565 นะครับนอกจากนี้ครับยังมีการเตรียมจ่ายเงินปันผลจากผลการดำเนินงานในปี 2565 ในอัตราหุ้นละ 0.085 บาทนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 691 ล้านบาทโดยจะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลตามที่ปรากฏชื่อณวันกำหนดสิทธิผู้ถือหุ้นวันที่ 8 พฤษภาคม 2566 นะครับแล้วก็กำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของการขึ้นทะเบียน GI กล้วยหอมทองหนองบัวแดงไปพูดคุยกับคุณกนิษฐา กังสมนิตรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกนิษฐาครับ
สวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์
ครับ กล้วยหอมทองหนองบัวแดงนี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับในการขึ้นทะเบียน GI นะฮะคุณกนิษฐาครับ
ค่ะก็คือทางจังหวัดชัยภูมิเขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีค่ะในการที่ยื่นขอขึ้นทะเบียนขึ้นมากับกรม
ชัยภูมิฮะ ครับ
ก็ยื่นมาเมื่อประมาณ กลางปีที่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วพอเดือนมีนาคมปีนี้เราก็รับขึ้นทะเบียนให้ค่ะ
อืมครับ
ค่ะก็เป็น อีกกล้วยอีกพันหนึ่งอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียน
ครับ
กับกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
ฮะเขามีจุดเด่นอะไรฮะสำหรับกล้วยหอมทองที่บ้านนี้
เขาก็ผลก็ขนาดกลางๆนะคะแต่ สีเหลืองสวยเหลืองอ่อนๆค่ะแล้วก็มีรสชาติเหนียวนุ่ม
อืม
แล้วเปลือกค่อนข้างหนา
ครับ
ทำให้เวลาส่งออกเนี่ย ยังคงผลสวยอยู่นะคะ
อืม
ตลาดหลักๆของกล้วยหอมทองหนองบัวแดงเนี่ยก็คือ ประเทศญี่ปุ่น ค่ะจริงๆอ่ะต้องขออนุญาตเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปของเขาอ่ะเขาเป็นพันธุ์กาบดำเอามาจากจังหวัดลพบุรีเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอะค่ะแล้วก็เอามาปลูกที่จังหวัดชัยภูมิ
อืม ครับ
ก็อย่างที่ทุกท่านก็คงทราบชัยภูมิเนี่ยเขา เป็นจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งพื้นที่ก็ใหญ่นะคะ
อันดับสอง
ขนาดพื้นที่เนี่ยใหญ่เป็น
<laughs> ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่ภูมิ
อันดับสอง
ในภาคอีสานเลยใช่
ในตะวันออกเฉียงเหนือแต่ว่าใช่ค่ะแต่ว่าอันดับ7ของประเทศไทย
ฮะฮะครับ
ก็อาจจะลองมาจากอุบลอะไรพวกนี้ค่ะนครราชสีมาอะไรพวกนี้
อ๋อฮะ
ค่ะแต่นี้หลักๆแล้วอ่ะ แต่พื้นที่ที่เขาใช้ในการเกษตรก็อาจจะยังไม่มากนัก แต่มันดีกับกล้วยตรงยังไงคะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีแร่ธาตุโพแทสเซียมเยอะมาก
อ๋อเขาชอบดีฮะกล้วยใช่ไหมฮะ
เหมาะ ค่ะกล้วยชอบแล้วกล้วยก็เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณค่าวิตามินซี
อืม ครับ ครับ
ค่ะก็ดีแล้วพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีหลายลำน้ำไหลผ่าน
ฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วกล้วยหอมทอง ตัวนี้เนี่ย ขึ้นทะเบียนครอบคลุมแค่3อำเภอเท่านั้น
อ๋อ
3อำเภอไม่ใช่ว่าทุกอำเภอของจังหวัดชัยภูมินะคะ
ครับ
เขตพื้นที่มันก็จะมีกำหนดไว้ชัดเจน
อืม
ซึ่งตรงนั้นเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็มีแม่น้ำหลายสายนะคะ
ครับ
ไหลผ่านอยู่ตรงนั้นค่ะเช่นลำน้ำพรมอะไรอย่างนี้เป็นต้น3 อำเภอเท่านั้นอำเภอหนองบัวแดงอำเภอภักดีชุมพลแล้วก็อำเภอเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
อ๋อ โอ้โหแต่ละชื่อแต่ละชื่อดีบอกบ่งบอกเลยนะฮะว่า
ค่ะว่าเนี่ยเหมาะกับการเกษตร
<laughs> เหมาะกับการปลูกพืชนี่แหละอ่าใช่
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้
<laughs> เกษตรสมบูรณ์อืม
ค่ะคุณพีรพัฒน์เจ้ากล้วยตัวนี้เนี่ยเราส่งออกไป
ครับ
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยส่งไปประเทศญี่ปุ่น3 ตันทุกสัป
อ๋อเหรอฮะอ๋อแล้วเขาไม่ไปแย่งตลาดกล้วย อะไรนะที่ท่ายางใช่ไหมฮะคุณฤทธา
ไม่เขาก็คงมีตลาด
คนละคนละที่กับคนละลอยกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ จริงๆเราคนในพื้นที่บางทีก็ไม่มีเหลือให้ได้รับประทานกัน
ส่งออกหมด
ส่งออกเป็นหลักเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับทีนี้อย่างเวลาเขาขอขึ้นทะเบียนเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างฮะต้องคือมันจะต้องมีการรับมี story หรือเปล่าผมใช้คำนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย
ต้องมี story ค่ะ
ๆอือฮึยังไงฮะ
ต้องมี ทางคนริเริ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคเอกชนพวกวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรกลุ่มเกษตรกร
อ่าครับ ครับ
หรือเป็นตัวจังหวัดนะเขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ ยื่นคำขอมาผ่านพาณิชย์จังหวัดของเราซึ่งก็มีประจำอยู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับ
เข้ามาก็ส่งเรื่องมาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเราก็จะนำ ทีมงานลงพื้นที่เพื่อไปดู เก็บข้อมูลอะไรต่างๆนะแล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็เขียนคำขอเข้ามาก็จะต้องมี story
ฮะ
เนี้ยมันต้องสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมโยง ของผลิตภัณฑ์นั้นๆ
อืม
กับพื้นที่ ที่ธรรมชาติให้มา
ครับ
หรือคนสร้างขึ้นมาก็ได้วัฒนธรรม
อ๋อ
ประเพณีในการเพาะปลูกอะไรต่างๆของคนในพื้นที่นั้นๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเขียนเข้ามาอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องราวแล้วก็จะต้องมีชื่อเสียงมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อ๋อ
ค่ะไม่ส่วนใหญ่จะไม่ต่ำกว่า10 ปี
อืม
ค่ะอย่างเงี้ยก็ยื่นคำขอเข้ามาแล้วเราก็จะ
ครับ
ดำเนินการให้ค่ะ ตรวจ
อืม
ขอประกาศโฆษณา3 เดือนไม่มีใครคัดค้านอะไรอย่างนี้
อ๋อฮะ
ก็รับขึ้นทะเบียนค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนปฏิบัติของเราปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะขั้นตอน
อ๋อ
มีกฎหมายรองรับ เรียบร้อยค่ะพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ครับ อ่าครับ
ก็ตามนั้นไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยค่ะ
อืมแต่ฟังดูแล้วมันจะยากตรงที่ว่าเราอาจจะมองไม่ออกนี่สิครับตั้งแต่แรกต้นจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยคุณกนิษฐา
ค่ะ
<laughs> นึกออกไหมฮะ
จุดเริ่มต้น
คือคนในพื้นที่อาจจะนึกไม่ออกว่าเราก็เห็นอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันมีความสำคัญทาง GI ด้วยอะไรทำนองเนี้ยฮะ
อ๋อก็คือ ความมีชื่อเสียงอันเนี้ยก็จากปากต่อปากเนี่ยเขา
ใช่
เอ๊ะแต่ดิฉันว่าเขารู้นะ
ตอนแรกๆอาจจะยังไม่รู้แต่พออร่อยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้เอง
เขารู้ จังหวัดรู้ ค่ะ ค่ะพอมีชื่อเสียงปุ๊บเนี่ยคนพูดถึง
<laughs> เดี๋ยวมาเองใช่
เราต้องรู้ละว่าเนี่ยเขามี
อืม
potential
ครับ ครับเพราะฉะนั้นพอ
และที่อื่นไม่เหมือนกันแบบนี้ค่ะ
ฮะ อ่าครับ
เอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พอขึ้นทะเบียนเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ไหมครับคุณทิถาครับ
เราประกาศโฆษณาให้ในคนในประเทศรับรู้ก่อน
เอาคนในประเทศก่อนนะฮะอืม
เราก็ ส่งเสริมอย่างเป็นระบบ
ครับ
นะส่งเสริมของเขาทั้งในเรื่องของแพคเกจจิ้ง ทั้งในเรื่องของ การตลาดออนไลน์
ฮะฮะ
การตลาดออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็มี partner สำคัญคือ Tops Supermarket
อ๋อครับ
ซึ่งเขาก็มีหลายสาขาทั่วประเทศไทย
ครับ
คือถ้าอยากได้สินค้า GI ก็ อยากไปช้อปปิ้งด้วยตัวเองช็อป Tops Supermarket
เอานี่ไปเลยอืม
อยากซื้อออนไลน์ไปเช็คดูเพราะว่ามัน landing page ที่
อืม
Shopee Lazada แล้วก็นี่ TikTok ก็กำลังจะเข้ามาเราก็อบรมค่ะเราจะกำลังเนี้ยเดี๋ยว
อ๋อฮะ
อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก็จะมีการจัดอบรมเหมือนกันค่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการ GI ในเครือข่ายของเราเนี่ยได้เรียนรู้ถึงวิธีทำ e-commerce ผ่านอิเล็กทรอนิกส์ผ่าน
อืม
partner ของเรา Lazada Shopee TikTok อย่างเงี้ยค่ะจากนั้นพอเขาเข้มแข็งมากๆเนี่ย
ฮะ
เราก็จะมีโครงการที่ช่วยเหลือให้เขาไปจดทะเบียนให้ไปขึ้นทะเบียนในต่างประเทศด้วย
อืม
อย่างปีนี้เรา รู้สึกว่าเราจะ ช่วยสนับสนุนให้มะม่วงน้ำดอกไม้จังหวัดสระแก้ว
ครับ
ขอรับความคุ้มครองที่ประเทศเวียดนาม
อืม
กับมะพร้าวน้ำหอมราชบุรี ไปขอรับความคุ้มครองขึ้นทะเบียนในสหภาพยุโรป 27 ประเทศค่ะ
อืม
ปีที่ผ่านมาเป็นไวน์เขาใหญ่นะคะปีนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สระแก้วเวียดนามมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีไป
ครับ
EU เพราะเรารู้ว่า ตลาดมันมีอยู่มันทำตลาดได้อย่างเงี้ย
เออ ครับโหเราก็ส่งไปเยอะเหมือนกันนะพูดถึงว่าอืม
อย่างนั้น ใช่อย่าง ตัวกล้วยหอมนี่ก็มีสิทธิ์นะคะถ้าเขาขยายตลาดไปเรื่อยๆมีกำลังการผลิตอะไรอย่างเงี้ยเพียงพอ
ครับ
นะแล้วก็ไปขอรับความคุ้มครอง ในญี่ปุ่นก็ได้เพราะญี่ปุ่นเป็นตลาดหลักอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ค่ะ
แพงนะฮะญี่ปุ่นเนี่ย
หมายถึงราคาขายเหรอคะ
ไปไปเห็นแล้วกินไม่ลง <laughs> เพราะเรา
พรีเมียมอะคุณพิรัตน์สินค้าพรีเมียมก็อาจจะต้องราคาสูงหน่อย
ใช่ คือคนไทยอาจจะไม่รู้สึกไงฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปญี่ปุ่นคุณจะรู้เลยว่าที่คุณอยู่ราคาถูกๆบ้านเราเนี่ยโอ้โหไปอยู่ที่นู่นนี่มันไม่ใช่เล่นๆนะแต่มันเล่นไป
แต่ว่าต้องมีคุณภาพด้วย ค่ะ ต้นทุนการผลิตต้นทุนของผู้ประกอบการก็มี
ฮะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกการขนส่ง
ครับ
packaging แล้วก็การที่จะทำสร้างความมั่นใจว่าเราปลอดโรคปลอดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
มันก็จะมีต้นทุนตรงนี้
อ๋อครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องเข้ามาดูแลด้วย
ครับคุณวิถาอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีมาตรฐานของเขาค่อนข้างสูงมากเนี่ยนะฮะอันนี้เราจะทำยังไงเพื่อไปประกาศให้เขารับรองให้ได้ว่าเป็น GI ของเราเนี่ย
อันนี้เราก็ต้องมีพูดคุย
ทำงานหนักขึ้นไหมฮะ
ค่ะใช่พูดคุยกับหน่วยงานของที่เกี่ยวข้องกระทรวงเกษตร
ครับ
ของญี่ปุ่นนะคะรวมถึงหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นกรมเจรจาการค้าต่าง กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็จะรับเรื่องไว้แล้วก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาทางแก้ไขตรงนี้เจรจา
อืม ครับ
ความให้มีความร่วมมือกันยอมรับมาตรฐานอะไรพวกเนี้ยค่ะ ค่ะ
อ๋อครับโอ้อย่างนี้ก็มันต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งสิฮะ
ก็แล้วแต่ตอนนี้มันไม่มีปัญหาไงคะ
อ่าฮะ
มันบางทีมันจะต้องแก้ปัญหาเป็นช่วงๆเวลา
อ๋อ
เขาตรวจ ผ่านด่านกักกันพืชอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ไหมพืชผักผลไม้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเจอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะต้องเจรจาแก้ไข
ครับ
แต่ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็สามารถผ่านไปได้เพราะเราก็จะมีมาตรฐาน
เออ
GAP อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเกษตรอินทรีย์ก็มีมาตรฐานของออร์แกนิกเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็รับรองอยู่เพราะว่าจริงๆญี่ปุ่นก็นำเข้าผลไม้จากประเทศไทยก็เยอะ
อ่า อืมครับแล้วตลาดจีนล่ะครับ
ตลาดจีนก็เป็นตลาดขนาดใหญ่
นั่นดีครับเป็นห่วงไม่ใช่อย่างนี้ว่าถ้าสมมติตลาดจีนเปิดได้เนี่ยเดี๋ยวจะไม่พอผลิตนะ <laughs> ผลิตไม่ทันเนี่ย
นะคะ <laughs> ใช่ค่ะจริงๆจริงตามนั้นถ้า ราคาก็ยิ่งต้องสูงขึ้นไปอีก
ต้องสูงขึ้นไปอีกใช่
เกรงว่าจะราคายิ่งสูงขึ้นไปอีก
อืมแต่โอกาสที่จะขยายพื้นที่ออกไปนี่มันลำบากไหมฮะ
อันนี้ต้องดู
ต้องถามกระทรวงเกษตรนะ
ตามข้อเท็จจริงจริงๆ
เออ
ข้อเท็จจริงจริงๆค่ะเพราะว่า
ครับคืออือฮึ
เราคงไม่ได้ขยายแบบสุ่มสี่สุ่ม คุณวีรวัฒน์
ครับ
เพราะว่ามันกระทบกับคุณภาพ
ใช่
พื้นที่แค่ไหนก็แค่นั้นนะ เพราะพื้นที่อื่นมันไม่เหมือนกันแล้วต้นน้ำ
ฮะ นั่นน่ะสิ อากาศดินอืม
ปริมาณของแร่โพแทสเซียมในดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่จริงๆจังหวัดเขาก็พินิจพิเคราะห์มาอย่างดีแล้วเนี่ยว่า
อืม
มันมีแค่3อำเภอตรงนี้จริงๆ
ฮะ
ถ้าจะขยายเรื่องน่าจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้โห
ก็จะต้อง ทำความมาต้องมีหลักฐานนะทางวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาประกอบจริงๆนะคะ
ครับ
ว่ามันไม่กระทบกับคุณภาพจริงๆเพราะไม่งั้นมันจะทำให้
ครับ
ของที่เขาดีเนี่ยเสียไปด้วยของ
ซึ่งเราจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน
ดั้งเดิมเสียไปด้วยเราไม่ทำเพราะเราไม่ได้เน้นปริมาณอยู่แล้ว
เราไม่ทำอืม ใช่ใช่ใช่
มันมีตลาดรองรับหลายๆจุด
ครับ
ของ GI นี่มันเฉพาะจริงๆนะคะ
ครับ
เราเลยต้องเน้นคุณภาพ
เพราะฉะนั้นมัน
ปริมาณน้อย
อือฮึ
แต่คุณภาพดี
มันก็จะต้อง
เพื่อให้ผู้บริโภคเรามั่นใจ
ครับ
จริงๆค่ะ
ครับเอาเป็นว่าราคาอาจจะสูงนิดนึงเพราะมันมีน้อยมีจำกัดนะฮะเอาง่ายๆถ้าความต้องการมีเยอะอันนี้หลัก demand supply เลยธรรมชาตินะคุณกนิษฐา
ค่ะคุณวีรพัฒน์
นะครับอ่ะเอาละครับก็เดี๋ยวใครสนใจอยากจะซื้อหามารับประทานนี่ก็ติดต่อทางกระทรวงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะติดต่อเข้าไปเช็ค เว็บไซต์ของเราได้ Facebook Fanpage
ครับ
GI Thailand ได้เลยค่ะแล้วเราก็จะติดต่อผู้ประกอบการอะไรต่างๆเราก็มีช่องทางติดต่อได้
ครับ
สายด่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญา1368
ก็ได้นะฮะ
ได้ค่ะได้
ครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับ
ยินดีอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะคุณธีรพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณ ครับคุณกนิษฐากังสวนิชนะครับรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับคุณผู้ฟังครับก็นี่นะฮะเฉพาะที่เนี่ยมันก็เฉพาะที่จริงๆเนี่ยจะไปทำที่อื่นมันออกมามันก็ไม่อร่อยเหมือนกับที่ ที่ท้องถิ่นเขานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องของราคาแล้วก็ปริมาณจำกัดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวดูกลไกการตลาดกันแล้วกันว่าจะเดินหน้าต่อยังไงต่อ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถามที่ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้าร่วมงานมหกรรมการเงิน Money Expo 2023 ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 23 แล้วนะครับ โดยนำเอาเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 นะครับเข้าร่วมในงานดังกล่าวซึ่งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 111 นี้นะครับจะให้ดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up สูงสุดจะอยู่ที่ร้อยละ 16.99 นะครับส่วนการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นี่คือคำถามนะครับคำตอบคือ 10,000 บาทครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ